อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของหวายนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมการปลูกหวายก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และในการนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญ หน่วยงานหลายหลายหน่วยด้วยกันนะครับที่ไปร่วมกันและก็เรียนเชิญท่านผู้ฟังนะครับไปร่วมในการปลูกป่าครั้งนี้ด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องการปลูกป่าแล้วยังมีอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดน่านเป็นต้นแบบ แล้วก็มีการขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆก็คือโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริจังหวัดน่าน โครงการนี้เป็นโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของหมู่บ้านขยายผลคือมีการสร้างฝายขึ้นมา ในพื้นที่4หมู่บ้าน เป็นฝายขนาดเล็กนะครับหรือว่าฝายแมว เพื่อใช้ในการเก็บกักน้ำในฤดูแล้ง ใช้ต้นทุนเพียงแห่งละ 1,000 บาท เขาสร้างกันที่บ้านโป่งคำตำบลดูพงอำเภอสันติสุข บ้านห้วยคำตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียง บ้านห้วยปุกตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านและบ้านสะเกิน ตำบลยอดอำเภอสองแควพี่น้องที่นั่นช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำหรือฝายแมวง่ายๆครับเพราะฝายหนึ่งนี้สามารถจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่า ฝายแต่ละแห่งก็สามารถนำน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ได้ประมาณจุดละ45ไร่ ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานจังหวัดน่านก็ได้ระดมสรรพกำลัง ท่านผู้ฟังท่านใดที่จะบริจาคสมทบทุนในการสร้างฝาย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ก็สามารถที่จะมาร่วมบริจาคกันได้ เพราะฝายแห่งหนึ่งใช้ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเอง พี่น้องที่นั่นก็จะระดมกันนำเอาหินมาเรียงกัน นะครับบางแห่งก็พัฒนาเป็นรูปของกระสอบทรายบ้าง บางแห่งก็เอาเงินอื่นไปสมทบกันทำเป็น ซีเมนต์บ้างก็ได้ประโยชน์ดีนะครับ เพราะจะเป็นการช่วยชะลอน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุทกภัยที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าน้ำที่ไหลจากป่าเขา ไหลลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากขาดการชะลอน้ำเพราะนั้นการสร้างฝายเล็กๆเหล่านี้ขึ้นมาก็จะช่วยทำให้ป้องกันน้ำท่วมได้ในเมือง อันนี้ก็เป็นโครงการปิดทองหลังพระนะครับขณะนี้ก็มีการขยายผลกันไป วันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ฟังครับ ผมได้มีโอกาสไปร่วมเวทีการปาฐกถาพิเศษ ประกาศแผนพัฒนาสังคมเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อย ที่บ้านใหม่ มงคลหมู่ที่2เขาจัดขึ้นที่นั่น บ้านใหม่มงคลนั้นเดิมชื่อบ้านศพหลม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านใหม่มงคล เขาได้จัดเวทีขยายผลเพื่อประสานความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาพื้นที่และท้องถิ่น ที่สำคัญก็คือ สภาองค์กรชุมชนตำบล บัวใหญ่ ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วม กัน เสนอแนะความคิดความเห็นที่จะพัฒนาตำบลของตัวเองขึ้นมา เป็นรูปแบบที่ชัดเจน ที่สำคัญคือเมื่อร่วมคิดร่วมทำแล้วก็จัดทำเป็นแผนชุมชน แผนชุมชนนี้ก็จะรวบรวมเอาสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในเขตตำบลบัวใหญ่ ซึ่งเขาได้ค้นพบปัญหาขึ้นมาและวิธีแก้ ด้วย แล้วทำเป็นแผนอย่างเป็นระบบทีเดียวนะครับถือว่าเป็นแผน ที่สอดคล้อง กับยุทธศาสตร์จังหวัดน่านและก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติด้วย ที่สำคัญคือเป็นหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการระดมความคิดความเห็นต่างๆในการจัดทำแผนก็ระดมกันในการช่วยคิดช่วยทำแก้ไขปัญหาในเรื่องของ การค้นพบปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาขาดแคลนที่ดินทำกิน ปัญหาในเรื่อง ที่อยู่อาศัย ปัญหาในเรื่องสวัสดิการชุมชน ปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่า แล้วก็ยังมีการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนขึ้นมาที่ตำบลบัวใหญ่ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมชุมชนด้านเศรษฐกิจ ตำบลบัวใหญ่เป็นพื้นที่ต้นแบบของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบูรณาการแผนชุมชนเข้ากับแผนท้องถิ่นนั่นเอง นะครับโดยสภาองค์กรชุมชนเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อน วิธีการของเขานะครับเท่าที่ผมได้ไปร่วมงาน เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือรวบรวมปัญหา ค้นหาสาเหตุกำหนดแนวทางแก้ไขจัดกิจกรรมโครง การและตัวชี้วัดต่างๆพร้อมทั้ง มีกิจกรรมใดโครงการใด ที่สามารถใช้เงินของท้องถิ่นก็นำเข้าไปใช้ประสานกับแผนท้องถิ่นเพื่อใช้เงินงบประมาณของอบต.ในส่วนใดที่ต้องใช้เงินงบประมาณทางราชการก็เสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับเพราะว่า เป็นการร่วมมือกันสนับสนุนซึ่งกันและกัน และในการนี้นะครับก็มี หลายหน่วยงานนะครับที่ได้มาร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนหรือสตส.ภาคประชาชนจังหวัดน่านหรือสพจ.ภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ยังมีเครือข่ายแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเอง4ภาค มีสภา องค์กรชุมชน แล้วก็ยังมีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นองค์กรมหาชนเข้ามาร่วมงานด้วย ส่วนภาคีเครือข่ายก็มีตัวแทนจากทางสสช.หรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีผู้แทนของการปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นี่มาร่วมกันนะครับ สังเกตแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในการจัดทำแผนชุมชนหรือแผนตำบลของตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อย แล้วก็สอดคล้องกับการขับเคลื่อนในการวางแผน พัฒนาสังคมเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม นะครับที่จะจัดการตนเองสามารถพึ่งตัวเองได้ และก็ขณะนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ เราประเทศไทยของเรากำลังเข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับที่ 11 เรามีแผนมาแล้ว 10 ฉบับ แผนพัฒนาประเทศไทยนะครับระดับชาติ ส่วนแผนที่ 11 นี้จะเริ่ม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 เพราะฉะนั้น การจะทำแผนของตำบลบัวใหญ่จึงมีความหมายอย่างยิ่งนะครับ ที่จะรวบรวมเอาสภาพปัญหาต่างๆวิธีการแก้ไขกิจกรรมโครงการต่างๆนำเสนอเข้าสู่การจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการชุมชนที่พึ่งตนเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อย พูดถึงเรื่องดีๆแล้วยังมีในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เข้าพรรษาก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังทำความดีถวายในหลวง 84 พรรษา และเฉลิมฉลอง 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปีพ.ศ. 2554 นี้จังหวัดน่านโดยองค์กรเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดน่าน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้แทนประชาชนตำบลหมู่บ้านก็ได้ร่วมเสวนากัน ในเรื่องของการที่จะงดเหล้าเข้าพรรษา ผมก็ได้ไปร่วมดำเนินการอภิปรายด้วยก็มีท่านพระครูสิริธรรมพานีเจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน คุณสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่าน นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคุณเยาวลักษณ์อนุรักษ์ นายแพทย์พงเทพวัดวงศ์วัชระไพบูลย์และผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีผู้ประสานงานคือคุณอเนกสิทธิ นะครับภาคีเครือข่ายเหล่านี้ร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อน นะครับ ในการงดเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา 3 เดือน มีเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของการรณรงค์การงด หรือการลด การใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะในเทศกาลเข้าพรรษา ก็เน้นไปที่ความสมัครใจของแต่ละบุคคลละครับ นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ได้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่า ในการคัดกรองสุขภาพพบว่ามีผู้ดื่มหนักมีสถิติค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็จะนำเอาผู้ที่ดื่มหนักๆเหล่านี้มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะเป็นโอกาสอันดีนะครับ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มสุราก็จะถือเป็นโอกาสที่ทุกคนได้พักสุขภาพร่างกาย และก็ร่วมทำบุญกับตัวเองและคนรอบข้างในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาความเจ็บป่วยก็จะลดลง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 จังหวัดน่านมีสถิตินักดื่มลดลงร้อยละ 37.7 นะครับแต่ก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ แล้วก็พบข้อมูลอันหนึ่งว่า กลุ่ม คนที่มีอายุ 15 ปี นะครับ ที่เป็นนักดื่มหน้าใหม่ อยากรู้อยากลอง ล่อใจ ถือว่าเป็นความเท่ โดยเฉพาะใช้ในงานเลี้ยงสังสรรค์ ประเพณีวัฒนธรรมชุมชน งานเทศกาลประเพณี ประจำปีต่างๆก็อยากจะรณรงค์ในเรื่องการขับเคลื่อนงดเหล้าในปีนี้ครับท่านผู้ฟังครับ ปีที่ผ่านมามีผู้ร่วมแสดงเจตนารมณ์ในการงดเหล้า 30,000 ราย นะครับ ปีนี้ทุกฝ่ายก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะได้เลขมงคล เป็นผู้แสดงตน งดเหล้าเข้าพรรษาสัก 98,400 ราย ที่ใช้ ตัวเลข 98,400 รายในการงดเหล้า ก็เพื่อถวายเป็น พระราชกุศลทำความดีถวายในหลวง 84 พรรษาก็เพราะว่า เลข 9 เป็นเลขมงคลรัชกาลที่ 9 84 หรือ 84 ก็เป็นปี พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เติมเลข0อีก20ก็เป็น 98,400 ราย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านจะได้ร่วมกับโครงการนี้นะครับ แล้วก็แสดงเจตนารมณ์ด้วยกัน เพราะว่าการงดเหล้าเข้าพรรษานี่เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทครับท่านผู้ฟังครับก็นำมาซึ่งปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่เราจะบูรณาการโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาของจังหวัดน่านด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งครับผมนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันบ้างในช่วงนี้ ก็คือ เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญของพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะงานวิจัยเรื่องบทบาทของอุบาสกอุบาสิกาในการบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นงานวิจัยที่ได้รูปไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงพ.ศ. 2553 เขาพบว่าในการปฏิบัติตามแนวทางพระพุทธศาสนา เขาได้สอบถามกลุ่มตัวอย่างชาวพุทธทั่วประเทศจำนวน 310 ราย พบว่า เคยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ร้อยละ 30.66 เป็นบางครั้งร้อยละ 54.26 ไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระเลยครับ 15.09% นี่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับว่าคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนี่ สวดมนต์ไม่เป็นไม่เคยไหว้พระ เลย คือเป็น พุทธแต่ในนามเฉยๆ อีก หัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหัวข้อเรื่องของการทำบุญตักบาตร ท่านจะเชื่อหรือไม่ครับ พบว่า มีชาวพุทธไม่เคยทำบุญตักบาตรเลยนะครับ ร้อยละ 25.79 ตักบาตรเป็นประจำร้อยละ 10.22 ตักบาตรเมื่อมีโอกาสร้อยละ 18.73 ตักบาตรเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร้อยละ 45.26 นี่ก็ยังมากอยู่ แต่ที่ตัวเลขที่น่าสนใจคือไม่เคยเลยนี่นะ ร้อยละ 25.79 อีกอันหนึ่งที่เขาทำการวิจัยก็คือ ในเรื่องของการรักษาศีล เขาบอกว่าศีลข้อที่รักษายากที่สุด ท่านทราบไหมครับข้อไหนผลการวิจัยออกมาแล้วบอกว่า ชาวพุทธบอกว่าศีลที่รักษายากที่สุดคือข้อหนึ่งครับ ข้อของการห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือปาณาติปาตาเวนั่นเองนะครับ รองลงมาคือข้อ5ครับ สุรานี่แหละครับปฏิบัติยาก ร้อยละ 28.47 วันนี้เลยนำเรื่องนี้มาเพราะว่า ในช่วงของงดเหล้าเข้าพรรษาก็อยากจะฝากว่าการรักษาศีลโดยเฉพาะข้อ5นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายควรที่จะได้ งดเว้นนะครับโดยเฉพาะการดื่มสุราการฆ่าสัตว์นะครับ ที่รู้สึกตกใจก็คือว่าชาวพุทธบางส่วนไม่เคยทำบุญตักบาตรไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ แม้ว่าจะมีไม่มากแต่ก็น่าห่วงว่าในอนาคตหากคนไม่ใส่บาตร พระสงฆ์สามเณรก็คงอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ฟังทั้งหลายในช่วง งานต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งช่วงวันสำคัญทางศาสนาอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย เข้าวัดเข้าวาใส่